หากไทยยืนพื้นฐานการเกษตร เราจะเป็นประเทศที่แข็งครั้ง เกษตรธรรมนำชาติอาจพลัง ได้เป็นรังรวงอุ่นหนุนประชา ท่านคณะกรรมการ ท่านคณาจารย์ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ตลอดจนเพื่อนพ้องน้องพี่ นักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย กระผม วีรพงษ์ ปราณสุข นักศึกษา สาขาวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้จะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ แปดสิบ ปีไสใหญ่ แปด ทศวรรษของการศึกษาเพื่อสังคมไทย ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นานนับแปดทศวรรษที่พื้นที่ไสใหญ่แห่งนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปเพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ ด้วยปณิธานที่ตั้งมั่นจะเป็นภูมิพลังแห่งปัญญาของแผ่นดิน สถานที่แห่งนี้จะผลิตบัณฑิตที่รู้จริง ปฏิบัติได้ เปี่ยมด้วยคุณธรรมและจริยธรรม แต่ก่อนที่จะมาเป็นมหาวิทยาลัยที่ยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน สถานที่แห่งนี้เคยเป็นพื้นป่าเชิงเขา บริเวณบ้านไสใหญ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ถูกปรับสภาพพื้นที่ด้วยกำลังแรงกาย แรงใจจากชาวบ้านละแวกนี้ จนกลายเป็นสถานศึกษาที่ให้ความรู้ด้านเกษตรกรรม ตามแนวคิดของหลวงประจันจุฑารักษ์ นายอำเภอทุ่งสง และครูชุ่มชนะณรงค์ ศึกษาธิการอำเภอทุ่งสงสมัยนั้น จนสถานที่แห่งนี้กลายเป็นโรงเรียนประถมวิสามัญเกษตรกรรมประจำอำเภอทุ่งสง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ต่อมาได้โอนกิจการเป็นโรงเรียนรัฐบาล เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนเกษตรกรรมนครศรีธรรมราช จนกระทั่งวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด กระทรวงศึกษาธิการได้ยกระดับโรงเรียนเกษตรกรรมนครศรีธรรมราช ขึ้นเป็น วิทยาลัยเกษตรกรรมนครศรีธรรมราช เกษตรไสใหญ่ นับเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของจังหวัดนครศรีธรรมราช และภาคใต้ จากนั้น วิทยาลัยเกษตรกรรมนครศรีธรรมราช ได้โอนไปสังกัดวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็น วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเกษตรนครศรีธรรมราช และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้รับพระราชทานชื่อใหม่ เป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตนครศรีธรรมราช สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ได้แยกตัวออกเป็น เก้า มหาวิทยาลัย ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ซึ่งประกอบด้วย ห้า หน่วยงานในภาคใต้ วิทยาเขตภาคใต้ วิทยาเขตตรัง วิทยาเขตขนอม คณะเกษตรศาสตร์นครศรีธรรมราช วิทยาเขตนครศรีธรรมราชของเรา เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไสใหญ่ ไม่ว่าจะผ่านมาเนิ่นนานถึง แปดสิบ ปี จากสถานศึกษาเล็กๆ สู่มหาวิทยาลัยราชมงคล มงคลแห่งพระราชา ยังคงยืนหยัดเป็นสถานศึกษารับใช้ประชาชน เคียงคู่รู้ค่าเกษตรกรไทย ให้พัฒนาควบคู่สังคมไทยต่อไป ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ แปดสิบ ปีการศึกษาเพื่อสังคม ความนิยมเพิ่มพูนไม่เหือดหาย สร้างบัณฑิตสร้างคนเก่งไม่เว้นวาย สู่จุดหมายความเป็นราชมงคล ยี่สิบสาม ธันวา วันก่อตั้ง ด้วยพลังแนวคิดมุ่งฝึกฝน ให้บัณฑิตรู้ค่าความเป็นคน สืบสานผลทดแทนคุณแผ่นดิน